สำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่ามีข้อมูลจาก Boston Consulting Group หรือ บี ซี จี สะท้อนว่าบังกลาเทศนั้นกำลังจะกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจมูลค่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ด้วยการเติบโตเฉลี่ยต่อปีที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้บังกลาเทศแซงหน้าประเทศอื่นๆ เช่น อินเดีย อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทย ซึ่งได้แรงหนุนจากความเชื่อมั่นผู้บริโภค นวัตกรรมในภาคเศรษฐกิจเกิดใหม่ รวมถึงแรงงานรุ่นใหม่ โดยรายงานระบุว่าตลาดผู้บริโภคในประเทศบังกลาเทศจะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับเก้าของโลก และชนชั้นกลางและชนชั้นร่ำรวยที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเศรษฐกิจแบบกิ๊กที่แข็งแกร่งจะช่วยหนุนกำลังแรงงาน โดยมีอายุเฉลี่ยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น โดยประเทศนี้อาจจะถูกบดบังอย่างง่ายดาย โดยเพื่อนบ้านทางตะวันออกเฉียงเหนืออย่างจีน หรือภาคพื้นทวีปทางตะวันตกอย่างอินเดีย แต่ว่าบังกลาเทศยังยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งในภูมิภาคนี้ ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ โดยบังกลาเทศได้ก้าวหน้าจากประเทศที่มีรายได้ต่ำ เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับล่างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้ว่าจะช้ากว่าอินเดียถึง ห้า ปี แต่ว่า จี ดี พี ต่อหัวของบังกลาเทศก็สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว โดยประเทศมีเป้าหมายที่จะเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับสูงภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งอย่างไรก็ตามความท้าทายบางอย่างก็ยังคงอยู่ โดยมีปัญหาล่าสุดเกี่ยวกับสภาพคล่อง เช่นเดียวกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ และกดดันด้านเงินเฟ้อ ซึ่งอาจชะลอการเติบโตในระยะสั้น แต่ว่าบังคลาเทศก็ใช้มาตรการเพื่อวางตำแหน่งเศรษฐกิจมูลค่า สี่จุดหนึ่งหก แสนล้านดอลลาร์ ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ตราบใดที่ยังคงรักษาอัตราการเติบโตเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในการวิเคราะห์แบบสำรวจ บี ซี จี พบว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามยังคงเชื่อว่าคนรุ่นต่อไปจะมีชีวิตที่ดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศกำลังเปลี่ยนสู่เศรษฐกิจที่เน้นทักษะ แม้ว่าเศรษฐกิจจะเผชิญกับความผันผวนในระยะสั้น ในรายงานมั่นใจว่าเศรษฐกิจที่มีความยืดหยุ่นสูงนี้จะยังคงแสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งในระยะยาว และทางด้านสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ได้รายงานเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ว่าธนาคารกลางเวียดนามนั้นได้ประกาศเพิ่มเพดานการขยายตัวของสินเชื่อในระบบการธนาคารขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจ ในขณะที่บริษัทหลายแห่งของเวียดนามกำลังประสบกับความยากลำบากในการระดมเงินทุน โดยธนาคารพาณิชย์ที่มีสภาพคล่องมากเพียงพอและให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ จะได้รับอนุญาตให้เพิ่มโควต้าการปล่อยสินเชื่อได้มากกว่าธนาคารอื่นๆ โดยเหงียนทีฮง ผู้ว่าการธนาคารกลางเวียดนาม ได้สั่งการให้ธนาคารต่างๆให้ความสำคัญกับการปล่อยกู้กับภาคส่วนที่สามารถสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ เช่น บริษัทในภาคการผลิต เกษตรกรรม และการส่งออก โดยแถลงการณ์ของธนาคารกลางเวียดนาม ระบุว่าการเติบโตของสินเชื่อที่เพิ่มขึ้น จะไปควบคู่กับการควบคุมความเสี่ยง เพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจมีสภาพคล่องและความปลอดภัยในการดำเนินงาน และความสามารถในการชำระหนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตรุษจีน ซึ่งทางด้านหนังสือพิมพ์ได้รายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าธนาคารกลางซึ่งจำกัดการเติบโตของสินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์ในปีนี้ไว้ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยก่อนหน้านี้ได้เพิ่มโควต้าสำหรับธนาคารบางแห่ง สินเชื่อในระบบธนาคารพาณิชย์เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งอย่างไรก็ตามคำสั่งดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่ เอส แอนด์ พี Global Ratings เตือนว่าบริษัทเวียดนามที่มีหนี้สินสูงประสบปัญหาในการให้บริการสินเชื่อ การปราบปรามด้านกฎระเบียบได้สร้างความเสียหายให้กับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเวียดนามทำให้ยอดขายหนี้ในประเทศพุ่งกระฉูดและทำให้หุ้นในประเทศกลายเป็นหุ้นที่มีผลประกอบการแย่มากที่สุดในโลก ซึ่งธนาคารกลางจะติดตามการปล่อยสินเชื่อของธนาคารอย่างใกล้ชิด และจะดำเนินการเพื่อช่วยเพิ่มสภาพคล่องในระบบธนาคารเมื่อจำเป็น และจะจับตาดูอัตราเงินเฟ้อและการพัฒนาของตลาดอย่างใกล้ชิด เพื่อหามาตรการทางการเงินที่เหมาะสมและวงเงินการเติบโตของสินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนทางด้านธนาคารจีนก็ได้แถลงว่าปริมาณทองคำสำรองของประเทศได้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบสอง ตัน หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่จีนออกมาเปิดเผยตัวเลขทองคำสำรองเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่เดือนกันยายน ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้ทองคำสำรองของจีนตามข้อมูลล่าสุดณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัน หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท โดยจีนนั้นมีปริมาณทองคำสำรองที่แถลงอย่างเป็นทางการมากเป็นอันดับ หก ของโลก ตามหลังสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีทองคำสำรองมากที่สุด แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า ตัน และรองลงมาได้แก่เยอรมนี อิตาลี ฝรั่งเศส และรัสเซีย โดยบางครั้งทางการจีนก็ไม่ได้มีการปรับตัวเลขทองคำสำรองเป็นเวลานานหลายปี ก่อนที่จะออกมาเผยทีเดียวว่ามีทองคำเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยตัน แต่ในบางช่วงเวลาจะมีการรายงานตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนโดยสภาทองคำโลกหรือ World Gold Council รายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าธนาคารกลางทั่วโลกมีการกว้านซื้อทองคำรวมกัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ตัน ในช่วงไตรมาสที่สามของปีนี้ ซึ่งถือว่ามากเป็นประวัติการณ์สำหรับช่วงระยะเวลา สาม เดือน และยังเปิดเผยอีกว่าทองคำส่วนใหญ่ถูกซื้อโดยธนาคารกลางของประเทศ ซึ่งไม่เปิดเผยให้สาธารณชนรับรู้ ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าจีนหรือรัสเซียอาจจะกำลังซุ่มสะสมทองคำสำรองอยู่ โดยความต้องการซื้อทองคำโดยธนาคารกลางของประเทศต่างๆ คาดว่าจะช่วยพยุงอุปสงค์และราคาทองคำ ซึ่งปัจจุบันซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยราคาทองคำนั้นได้ปรับตัวลดลงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายขึ้นอัตราดอกเบี้ย และผลตอบแทนของพันธบัตร ซึ่งทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจน้อยลงสำหรับนักลงทุนในยุโรปและสหรัฐอเมริกา โดยรายงานปริมาณทองคำสำรองของจีนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชุดข้อมูลที่ธนาคารจีนนั้นเผยแพร่ ซึ่งยังระบุด้วยว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของจีนนั้นได้เพิ่มขึ้นเกินกว่าที่คาดหมายในเดือนพฤศจิกายนอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีรายงานข่าวชิ้นหนึ่งของสำนักข่าวนิเคอิแห่งญี่ปุ่นได้ตั้งข้อสงสัยว่าจีนนั้นกำลังกว้านซื้อกักตุนทองคำในปริมาณมหาศาลและเชื่อว่าเป้าหมายของปักกิ่งในความเคลื่อนไหวดังกล่าวคือเพื่อลดพึ่งพิงดอลลาร์ของสหรัฐแถมโลหะมีค่าดังกล่าวน่าจะเป็นของรัสเซียคู่อริของอเมริกาอีกด้วยโดยรายงานข่าวของนิเคอิมีขึ้นตามหลังผลการศึกษาหนึ่งที่เผยแพร่โดยสภาทองคำโลกที่พบว่าธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกได้มีการจัดซื้อทองคำปริมาณมากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาซึ่งรายงานของสภาทองคำโลกเน้นว่ามีผู้ซื้อลึกลับรายหนึ่งที่จัดซื้อโลหะมีค่าชนิดนี้ในปริมาณมหาศาลและเป็นการจัดซื้อที่ไม่รายงานโดยอย่างไรก็ตามรายงานรายไตรมาสของสภาทองคำโลกก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนผู้ซื้อทองคำปริศนาดังกล่าวซึ่งอิซุโอะโทชิมะนักวิเคราะห์ตลาดเชื่อว่าจีนนั้นน่าจะจัดซื้อทองคำปริมาณมหาศาลมาจากสหพันธรัฐรัสเซียโดยมีความเป็นไปได้ที่จีนจะซื้อทองคำในปริมาณมากจากรัสเซียโดยเขาได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวของนิเคอิซึ่งแผนการกักตุนทองคำของจีนนั้นเป็นหนึ่งในหลายความเคลื่อนไหวที่มีความเป็นไปได้ว่าเป็นการเล็งเป้าหมายที่จะปลีกการเงินของประเทศออกจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในช่วงปลายเดือนตุลาคมซึ่งพวกนักเศรษฐศาสตร์มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวทางที่รัสเซียกับจีนอาจจะพัฒนาสกุลเงินที่มีทองคำสนับสนุนซึ่งอาจจะบ่อนทำลายดอลลาร์สหรัฐก็เป็นได้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ